สวัสดีครับ วันนี้เราจบโปรเจกต์อีกหนึ่งคันนะครับทำสีใหม่วิวใหม่ทั้งคันนะครับอะไหล่แต่งนะครับ บ้านรักรถเมืองเลยครับ ช่างโอ๊ตจัดให้ครับผมทุกอย่างจบที่เรานะครับเบาะแต่งล้อแต่งประกับโครเมียมท่อนะครับ เดินคอท่อใหม่นะครับตอนนี้เป็น4วาล์วนะครับ อันนี้ลูกค้าทำสีมาเองนะครับ ทำเครื่องต่างหากนะครับ เราจัดหรือประกอบจัดส่งให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้เลยครับ บ้านรักรถเมืองเลยช่างโอ๊ตนะครับ งานกลึงงานแปลงของ Vespa เราก็จัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องลูกค้าจัดมาเองนะครับ เครื่องลูกค้าจัดมาเองเป็นเครื่อง หัว4วาล์วนะครับ Exciter นะครับแปลงนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ แต่ขอท่อนี่ เป็นงานของเรานะครับ ก็เป็นทำใหม่นะครับ แต่ว่ามันใช้ test ใช้อะไรมาแล้วผ่านโดนอากาศโดนอะไรมาแล้วก็ เป็นสนิมหน่อยนะครับ เป็นสนิมผิวนะครับ เดี๋ยวขอท่อนี่ครับ เสื้อสีวาล์วนะครับ เดินใหม่นะครับ ไปลองฟังเสียงดูนะครับ
66นะครับ66ร้านเราจะไม่ทำเยอะขนาดนี้นะครับเครื่องเราจะทำประมาณ60นะครับ58 59 60 62ไม่เกินนี้นะครับพอดี เราจะไม่ค่อยมีเวลาไล่นะครับเราก็จะทำจะอยู่ไม่เกินสัก62นะครับเอาพอขี่สนุกนะครับทำเยอะอย่างนี้เราให้ ทำกันเองเลยครับแล้วก็ให้เราประกอบตัวถังได้ครับจัดทรงได้ครับเครื่องถ้าทำแข่งทำอะไรเงี้ยไล่แบบเต็มระบบมันจะไม่ค่อยมีเวลาทำครับก็แต่อะไรนะครับส่งทำได้นะครับ58 59 60 61 66อะไรเงี้ยประเก็นทองแดงมีหมดนะครับแคมแต่งนะครับถามได้นะครับสงสัยตรงไหนก็ติดต่อช่างโอ๊ตได้นะครับ 0613702484 ครับช่างโอ๊ตบ้านรักรถเมืองเลยครับผม